บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ 1 ปี 2023 ดูแลจนพระองค์เสด็จมา บทที่ 9 สำหรับวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2566 จงระวัง อย่าโลภ แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ระวังให้ดี จงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง เพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือย ลูกาบทที่ 12 ข้อ 15 ความโลภคือความปรารถนาอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอย่างมาก พระบัญญัติ10ประการเตือนเราเกี่ยวกับความโลภสิ่งของที่ไม่ใช่ของเรา เปาโลกล่าวถึงความโลภว่าเป็นการกราบไหว้รูปเคารพ ดังนั้นคนโลภจึงละเมิดพระบัญญัติข้อที่2ด้วย โคโลสีบทที่3ข้อที่5ให้เรามาศึกษากันว่าความโลภมีที่มาอย่างไร และเรื่องราวของผู้คนที่หลงไหลในความโลภนั้นเป็นอย่างไร และเราจะเรียนรู้วิธีเอาชนะความโลภเช่นกัน จุดเริ่มต้นของความโลภ เจ้าเองรำพึงในใจของเจ้าว่า ข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์ ข้าจะตั้งพระที่นั่งของข้าเหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้า ข้าจะนั่งบนขุนเขาแห่งการชุมนุมณสุดปลายอุดรอันไกลโพ้น ข้าจะขึ้นไปเหนือความสูงของเมฆ ข้าจะทำให้ตัวของข้าเองเหมือนองค์ผู้สูงสุด อิสยาห์บทที่ 14 ข้อที่ 13 และ 14 พระเจ้าประทานทุกสิ่งที่จำเป็นให้แก่สรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อให้พวกเขามีความสุข อย่างไรก็ตามความปรารถนาที่จะได้รับการยกย่องขึ้นเหนือพระเจ้าได้เติบโตขึ้นในจิตใจของลูซิเฟอร์อย่างอธิบายไม่ได้ ลูซิเฟอร์โลภอยากได้รับการนมัสการซึ่งมีแต่พระผู้สร้างเท่านั้นที่สามารถได้รับ เขาโลภอยากได้กระทั่งบัลลังก์ของพระองค์ อิสยาห์บทที่ 14 ข้อ 12 และ 14 ต่อมาลูซิเฟอร์ได้หลอกเอวาให้ทำบาปแบบเดียวกันและโลภสิ่งที่พระเจ้าทรงห้ามนั่นคือต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่ว ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 6 ด้วยเหตุนี้ความโลภจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติบาปของเรา ตัวอย่างของความโลภ อาคาร ข้าพเจ้าเห็นเสื้อคลุมงามตัวหนึ่งของเมืองบาบิโลนกับเงิน2 กิโลกรัมและทองคำแท่งหนึ่งหนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ข้าพเจ้าก็โลภอยากได้ของเหล่านั้น ข้าพเจ้าจึงเอามา โยชูวาบทที่ 7 ข้อ 21 ในภาษาฮีบรูคำว่าชอแมตหรือเคมดอโลภไม่ได้หมายความถึงสิ่งไม่ดี แต่หมายความถึงความงดงามน่าปรารถนาน่าปีติยินดีเหมาะสมเป็นที่รักน่ายินดีและน่าหลงไหล คำนี้ถูกใช้เพื่อกล่าวถึงดาเนียลว่าเป็นผู้ที่ทรงรักมาก ดาเนียลบทที่ 9 ข้อ 23 หรือพระเยซูในฐานะผู้พึงปรารถนาฮักไกบทที่ 2 ข้อ 7 ปัญหาคือความปรารถนาอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเหมือนอย่างที่อาคารได้ทำ ความโลภของอาคารคือความพินาศของเขาเองและมันส่งผลกระทบต่อทั้งครอบครัวของเขาซึ่งทำให้ชาย 36 คนเสียชีวิต โยชูวาบทที่ 7 ข้อ 5 10 11 15 และ 24 ถึง 26 ยูดาส บอกว่าถ้าข้าพเจ้ามอบตัวเขาให้พวกท่าน ท่านจะให้ข้าพเจ้าเท่าไหร่ เขาก็ให้เงินยูดาส 30 เหรียญ มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 15 ยูดาสปรารถนาสิ่งที่ดี นั่นคือการได้ใกล้ชิดกับพระเยซู การได้เป็นเหมือนพระองค์และการประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอด แต่กระนั้นเขาก็ไม่เคยกำจัดความโลภได้เลย ความโลภของเขาทำให้เขาขโมย ทรยศ และฆ่าตัวเขาเอง ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 6 มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 15 และบทที่ 27 ข้อ 5 ความโลภของเขาทำให้เขาละเมิดพระบัญญัติอย่างน้อย 3 ข้อคือ การกราบไหว้รูปเคารพหรือความโลภ พระบัญญัติข้อ 2 การฆาตกรรม พระบัญญัติข้อ 6 และการลักขโมย พระบัญญัติข้อ 8 ยูดาสไม่ได้เกิดมาเพื่อเผชิญชะตากรรมอันน่าเศร้าเช่นนี้ หากเขายอมรับฤทธิ์อำนาจของพระเยซูที่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาได้เช่นเดียวกันกับเราทั้งหลาย เรื่องราวของเขาก็คงจะแตกต่างออกไป อานาเนียและสัฟฟีรา แล้วเก็บเงินค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้ ภรรยาของเขาก็รู้ด้วย อีกส่วนหนึ่งนั้นเขานำมาวางไว้ที่เท้าของพวกอัครทูต กิจการบทที่ 5 ข้อ 2 อานาเนียและสัฟฟีราได้รับการหนุนใจจากแบบอย่างของบารนาบัส กิจการบทที่ 4 ข้อ 36 และ 37 ดังนั้นพวกเขาจึงให้คำมั่นสัญญาว่าจะขายที่ดินและมอบเงินที่ได้มาทั้งหมดถวายแด่พระเจ้า ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป เมื่อพวกเขาได้รับเงินมา พวกเขาคิดว่าเงินจำนวนนั้นมากเกินไปที่จะถวายให้ ดังนั้นจึงตัดสินใจที่จะเก็บเงินบางส่วนไว้ พวกเขาคิดว่าคงไม่มีใครรู้จำนวนเงินที่แท้จริง เพื่อพวกเขาจะยังได้รับความเคารพนับถือเหมือนอย่างบารนาบัส ความบาปทำให้เหตุผลของเรามืดมัวไป พระเจ้าทรงทราบถึงจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับ ไม่มีใครสามารถขโมยของจากพระเจ้า แล้วยังคงลอยนวลได้ ความโลภของพวกเขาทำให้พวกเขาถึงความพินาศ วิธีเอาชนะความโลภ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกเช่นไร เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เช่นกัน ถ้ามีอาหารและเสื้อผ้า เราก็ควรพอใจในสิ่งเหล่านั้น อันที่จริง การอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพอใจ ก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 8 เราทำอะไรได้บ้างเมื่อเราถูกล่อลวงด้วยบาปแห่งความโลภ ข้อที่ 1 จำไว้ว่า พระเจ้าทรงฤทธานุภาพมากพอที่จะปลดปล่อยเราจากการทดลอง 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 13 ข้อที่ 2 อธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงความคิดและความรู้สึกของเรา เพื่อว่าเราจะไม่ต้องถูกทดลองจากสิ่งเหล่านั้น ลูกาบทที่ 11 ข้อ 4 และ 2 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 9 ข้อที่ 3 ตัดสินใจที่จะไว้วางใจพระเจ้า และพอใจกับทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้ 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 8 และสุภาษิตบทที่ 30 ข้อ 7 ถึง 9 ข้อที่ 4 ระลึกถึงคำแนะนำของพระเจ้าที่ประทานให้ในพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ สดุดีบทที่ 119 ข้อ 11 หากเรายอมให้จิตใจของเราติดสนิทกับพระคริสต์และสวรรค์เบื้องบน เราก็จะได้รับแรงบันดาลใจอันเข้มแข็ง และแรงสนับสนุนเพื่อต่อสู้ในสงครามเหล่านี้เพื่อพระเจ้า เมื่อเราใคร่ครวญไตร่ตรองถึงรัศมีของเมืองสวรรค์ คิดอยู่เสมอว่าอีกไม่นานจะเป็นบ้านของเรา ความเย่อหยิ่งและความรักทางโลกจะสูญเสียอำนาจไป เปรียบเทียบกับคุณงามความดีและความรักของพระคริสต์แล้ว สิ่งเย้ายวนต่างๆในโลกก็จะกลายเป็นสิ่งไร้ค่า Counsels for the Church เล่มที่ 6 หน้า 57